เอาเบิดเลยบอก
บ่ได้ โอ้ยไปขอได้ชนะ
เอ้า
พัดลมประจำ ร้อยนึงชนะได้ซิมได้ยาสีฟัน ไปทำแม่ไปเอา
นี่เดียวจริง
ไอ้คนมาซอยด่ายุติ
เอาแม่นั่นนั่นนั่น
นี่หอย
ก็ได้อันชนะ พัดลมก็ได้
เหลือหลายมันเด้อเหลือไม่มี
เขาไปหิ้วเอาหิ้วเอาจะได้เก๋เข้าไป
ฮะ
พัดลมเขาหิ้วไปอะไรตุน ทุกที่ให้กับหิ้ว
เลยนางรถ
นั่นน่ะตำหุ่งนั่น โอ้โหสอนทันเลยเหรอ
อืม แซ่บ ผมเป็นเจ้าภาพให้หมูนี่ ดิ้นแอวเลยไหม ดิ้นแอวเราเด้งหน้าเด้งหลังมันจังแซ่บ เข้าตาบ้านเดือดไปนะ
โอ้ผงชูรสเอง
ไม่แรงกว่าน้ำมันทางนี้นะ ไม่แรงกว่าน้ำมันทางนี้นะ
ทำไมอร่อยอย่างนี้
คือตำบักหุ่งเป็นแต่แซ่บแต่นาง เผ็ดเผ็ดเผ็ดเด้อเผ็ดเผ็ดแซ่บ ปลาตัว เราไม่ได้ใส่ผู้งามนะ
นั่นเด็มันเหลือด้วยเนี่ยนะ
บ่นางพวกอะไรนี่
โคกละยี่สิบบาท
เอานี่ได้สองพก
จ่ายแต่แม่จ่ายแต่แม่
ผู้งามกระโดดผู้งามกระโดดตำจะแซ่บเนาะ
จ่ายแต่แม่ จ่าย
ไม่ได้กินเอาคนเหมือนเนาะ
อืม
ไม่ได้กินเอาคนเนาะเจ้าเนาะ
บ่ได้เด้ คนกินสายเบื่อ
โอ้แซ่บโอ้แซ่บ
เบื่อ
ผู้งามตำเลยผู้งามตำเขากินเยอะเบิดหก
เอาเลย เดินไปเลย ตรงไปนะไปทั้งพึ่งบ้านสวนพึ่งแล้ว
โอ้โหเด้
โอ้สิบเอ็ด
ไออันไอดอกมาทางโล
แยกไป
ไม่เออว่ะ
เขาเขาอย่างตลาดอย่างตลาดเนาะ
มันก็มาซื้อย่างตลาดแล้วก็มาพักปั๊ม
อย่างตลาดการการตลาดวิไส
มาพักปั๊มแล้วก็อยู่ในปั๊มกับมามีลาดอยู่อยู่ไปยังเถอะจะเบียร์ครับ
การตลาดวิไสเขาสารคามสารคามบอเซอร์
สร้างเขาดอก เรื่องเขาดอก
เบิ่งสิแม่ อืม
เอาซิมซิม โบ้งเด้
จิ้มจิ้มสองอย่าง
มันก็ทรเล่
เยี่ย
มามาเล่กินกันเนาะ
หีประกอยอย่าไปเฮอหลังหีอยู่แต่
อืม
ไปแล้วดิ
เล่มือ
นั่นนั่น